กราบสวัสดีพี่น้องชาว ยูทูบ ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหนุ่มเอสการเกษตรครับผม เรียบร้อยครับ เจ้า L สามหกศูนย์แปดเรา ไม่ไหวครับ เจอดินเหนียวเข้าไปอยู่เลยครับ มาดูการบินเนี่ย
งานตัวน้อยหนุ่มดาไม่ได้เลยนะ
นี่เราบินไปแล้วชุดหนึ่งครับ ยังไม่ขึ้นครับไม้มันหักก่อน
แต่ไม่ได้ได้ได้หมุนหมุนไปจริงดี
ขึ้นเดียวสองร้อย
อืม ก็เราอยากว่า
เอาเถอะไอ้นาย เอา หลังไม่ได้คุยคนข้างหลังเลย
เรามาดูกันว่าจะขึ้นไหมครับ อันนี้ เถ้าแก่ใหญ่ครับเองครับวันนี้ ขึ้นไหม ขึ้นไหม ไปแล้ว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  พอ มันเหมือนยิงได้อยู่
ยกไม่ไหมจับไม่จับไม่จับไม่ดู เห็นไหมเออ
หักแล้ว
เออฮะ
หักแข็งมันหักแล้ว
หายเลยเนี่ย
ลองลองเอาไป เดี๋ยวต้องยก แล้วบินด้านหลังมีนิดหน่อยนิดหน่อย
ไงเท่าแก่ใหญ่ขนาดล้อใหม่ก็ยังไม่รอดเนี่ย ขนาดดอกยางดีก็ยังไม่รอด
ไม่หักหรอกนะ หักไหม
ไม่ไม่หักนี่ก็ได้น่ะ
เดี๋ยว เราต้องพก นักพอปันไม้เลย
<laughs> เป็นไม้มันก็นักแล้วเนาะ เออเออเออ
เออไม่เป็นไรละเดี๋ยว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 ฟรีกันหลังให้เอง
อ๋อ
อ่ะพีทอะ
เอา
วันนี้ครับ
พลิกไม้
นักใหม่
จัดไป
ไม่สุดนี่พอเอ้ย
โอ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อโดนตีนเหรอ
เอ๊
ตัวมันจะพันไหมน่ะ
นายก็ดูได้แต่ ไหนปลายมันละจับปลายมือ
นี่ไงไปฝั่งนู่นไง
ดึงไป ดึงไป
เนี่ยแต่มันเป็นสู้แรงรถได้เนาะ
หมุนมาหมุนมา วางก็ต่อกันจนชิดเลยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา
เอาละเอาละ
เอ็กเอ็ก เอ็ก พอพอ
เอามัดเองเถอะ มัดไม่เป็นหรอก
ทีนี้เก็บทุกเจ้าเลยเจ้าละหลุมสองหลุม
ลบทั้งหนึ่ง
แกเขายืนอยู่ ตรงนั้นพอดีก็ยัง
ไม่กูลบแล้วกูลบจากทางนี้แล้ว ว่ากันสลัดอ่ะ กูลบไอ้ลบ
น้ำ น้ำก็ไม่มีรางสลัดเราเลย
หัวน้ำฟากนู่นก็ไม่ไป
ไปแล้วไกลโพ้น อีกรอบหนึ่ง ขึ้นที่บ้านรอบหนึ่ง พอพอพอ
ไอ้เหี้ย ที่เที่ยวการบิน
มีแต่สายเดียว <laughs> บินเดียวอย่างนี้
ไอ้ ไอ้คู่ก็ไม่มาไอ้คู่
คู่ไปจับคู่ใหม่แล้ว
ไหนของใคร
ไทยของตะอุ๋ย
อ๋อด้วย
ไปตะลุงนง เนี่ยล้อเปลี่ยนใหม่ก็ย้อนโดนบินเนี่ย แตกเลยโซ่ครบ
มันไม่ขึ้นไหม แม่แม่เขาหล่อมา
มันฉีกขาดออกเลยอ่ะ ไม่ใช่ว่า พอพอ
เดี๋ยวเธอแม่บอก
บินละแล้ว
จากสองเลย
ลองกระชากดูหน่อยครับ เรียบร้อยครับ ไปดูร่องรอย
เอาไปนู่นเลยนะพี่แค่บาท
ขึ้นแล้วครับ ดูร่องรอยกันไปครับ ไกลพอสมควรนะครับเนี่ย ไม้ปัก ครับ ถ้าเราจะอยู่แต่ตรงนี้นะเราลองมันลึกเนี่ย นะครับผม
ไม่ออกครับ โอ้เฮ้ยถึงว่ามันเลย เย็น
โซ่เราเก็บปโซ่ไว้ไหนเอาโซ่รัดดึงด่ะ
อ่ากูสอนมันมันนี่ขึ้นเลย
อันนี้มันลื่นเนาะน้ำมันมันมีตา ให้ดึงเนาะ
นี่ก็มีตา
ตาจะใหญ่เนี่ย
ให้รถไถดึงไงดิ
โอ้โห
หลังน้ำยืนเท้าเอวอยู่
เขาดึงใกล้ๆไปละ ดึงไก่จ้ะ
โอ้เฮ้ย มึงจะหาว่าเด้อ
อึด
โอ้โห
อึด
โอ้ยรถไถดึง
ไม่ขึ้นไม่
โอ้
โอ้ตายแล้ว
ถอยรถนะ ลองเหรอ
มาตะขันนานอ่ะ
ถึงไหม
ฮะ
ไม่ถึง
ดึงไม่ ดึงคนดึงไม่ขึ้น ง่ายเรียบร้อย
นะ อ้าวผมรู้เลย
เอา ตาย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  แม่อายคนนี้ดึงไม้ไม่ขึ้น
โอ้
เออของของพี่สวนมันเนี่ยก็ไม่ได้ไป
ดูดู
ของพี่สวนมันเนี่ยก็ไม่ได้ไปหรอก จ้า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 เดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บให้หมดเลยทีนี้
บอกแล้วอย่าลงอย่าลงลงไม่เชื่อ
การเกตเดี๋ยวฉันกลับ
เอา
โอ้ตายเลย
ไปจากนี้ฉันกลับไปจากนี้เลยฉันจะไปยกมันให้ไปตอนก่อนแล้วทำน้ำก็เปลี่ยนหางแล้วก็ใส่ไปกัน ก็ได้
ไปใส่ไป
จ้า เพราะว่ามัน
โอ
มันรับงานมาแล้วเราเพราะว่ามันนั่นไม่ได้ตอนเย็นนี่เพราะว่าพรุ่งนี้ก็นั่น
เคครับเราเจอกันใหม่หน้าครับ
เดี๋ยว จ้าจ้าขอถามกันแล้วไม่มีปัญหาหรอกของอีบินใช่ไหม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ